สวัสดีค่ะ ผู้บนนอกบ้านนานะคะสิพามาเบิ่งหมูของเฮานะคะ หมูของเฮานี่คือเลี้ยงครบ2 ปีแล้ว ครบ2 ปีนี่เฮาได้หลายเติบแล้วนะคะ ได้หมูหลายเติบแล้ว ลูกมันนี่ก็หลายเลยนะคะ นี่ลูกมันนี่คือรุ่นที่3นี่มาเบิ่งค่ะ ลูกนี่ตัวแม่ตัวผู้สมกันเลยนะจ้าเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนะคะ หมูรุ่นนี้นี่อยู่10โลเลยนะคะ10โลขึ้น อย่างเก่งๆก็สิประมาณ15-16โลสำหรับตัวใหญ่นะคะ ฝั่งนี้เขาสิปล่อยออกเลยจ้าฝั่งนี้ นะคะ ฝั่งนี้ก็สิเป็น2ตัวนะคะที่เขาแยกออกว่ามันใหญ่กว่าหมูแต่ว่ามันโดดขวบมานี่ตัวหนึ่งค่ะ เขาเลี้ยงหมูครบ2 ปีพอดีเลยค่ะคือเดือนนี้คือครบ2 ปี แม่ที่เขาเอามาเลี้ยงก็คือ2แม่2แม่ แต่ว่าเขาปล่อยไปแล้วแม่หนึ่งเหลือแม่หนึ่งแล้วก็ลูกมันอีก2ที่เขาเอาเป็นแม่พันธุ์ไว้นะคะ หมูนี่คือเลี้ยงง่ายค่ะหมูดำนี่เลี้ยงง่าย เดี๋ยวสิไปเบิ่งแม่พันธุ์ฟังคุณนะคะเขาพอพันธุ์2 ปีนี่เขาได้เงินหลายเลยเด้อค่ะค่ะ อันนี้สิเป็นคอกแม่พันธุ์แม่แรกๆของเฮาที่เลี้ยงเลยนะคะนี่คือแม่แรกๆที่เฮาเลี้ยงเลย คืออีเพนนี่ค่ะแม่นี่คือแม่แรกที่เฮาเลี้ยงตั้งแต่เข่าตั้งแต่แรกอีดีเหรอนี่ก็ลูกของเพิ่นนะคะ นี่ ลูกน้อย8ตัวที่เพิ่งคลอดวันที่29ค่ะเลี้ยงหมูพวกนี้ก็คือเลี้ยงง่ายกินหยังก็กิน ใบไม้ใบตอกกินเบิดนะคะ ต้นกล้วยต้นหยังก็กินเบิด หมูดำบ้านเฮา นี่นะคะลูกเพิ่น ลูกรุ่นนี้คือ8โตจ้ะ8โต8ตัวกำลังงามๆวันที่29กับ29 30 31 1 2 3 4 5 8 มื้อนะคะ หมูรุ่น8 มื้อ ฝั่งนั้นสิเป็นพ่อพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวออกไปฝั่งนั้นค่ะมาเบิ่งพ่อพันธุ์กันมาเบิ่งพ่อพันธุ์กันนะคะ ค่ะอันนี้คือพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นี่เขาซื้อมานะคะซื้อมาเพราะว่าเฮาเคยสมหลอดแล้วสมบ่ติดนะคะเฮาก็เลยตัดสินใจซื้อพ่อพันธุ์มาเลยซื้อมาในราคา 2,000 ค่ะ พ่อพันธุ์กับพ่อหมูบ้านหมูดำนี่แหละค่ะ ลูกก็สิปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะคะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ส่วนคอกพุ่นเด้อค่ะคอกนี้สิเป็น ลูกของแม่วังหันลูกของแม่วังหันนะคะที่เฮาเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่ออีก อันนี้เป็นรอคลอดอยู่นะคะนี่รอคลอดอยู่ เลี้ยงหมู2 ปีถือว่า กำไรก็ได้อยู่นะคะเพราะว่า4 เดือน หมูทอง4 เดือนก็คลอด ท้อง 4 เดือนคลอดท้อง 4 เดือนคลอดนะคะ อันนี้ลูกน้อยเพิ่นนี่ก็ถ้าแม่นว่า45มื้อเฮาสิปล่อยออกเลยนะคะ สิปล่อยออกเลย ก็ได้ราคาอยู่ดอกก็สิตัวละ400-500 500ค่ะถือว่าโอเคอยู่นะคะ45มื้อสิปล่อยออกเลยแล้วก็สิหย่านมแล้วก็สิสมแม่เพิ่นต่อนะคะแม่เพิ่นก็คือพ่อพันธุ์ตัวนี้สมต่อเลยณตอนนี้คือเฮาได้แม่พันธุ์ครบแล้วพอแล้วนะคะเฮาสิขยายลูก ผลิตลูกขายอย่างเดียว ลูกน้อยอายุ45มื้ออายุ2เดือนนี่ ถือว่าขายได้ดีนะคะอยู่ในราคาตัวละ500-600บาทก็ถือว่าโอเคนะคะ นิดนึงคือสินะนอนสินอนให้ลูกกินนมเลยนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคอกนี้อีกนะคะ นี่สิเป็นคอกแม่พันธุ์ซึ่งเป็นลูกของอีเพนนี่ค่ะนะคะ นี่คือเป็นทองนะคะรอคอร์ดที่กัน ออกรอคอร์ดผสมพ่อพันธุ์พ่อนั่นตอนแรกคือเฮาผสมหลอดแม่นี่แม่ใหม่นะคะแม่นี่แม่ใหม่คือเฮาผสมหลอด2หลอดบ่ติด2หลอดนี่2หลอดนี่คือ500นะคะ ซื้อมาผสมบ่ติดก็เลยตัดสินใจซื้อพ่อพันธุ์ฝั่งนั้นนะคะเลยผสมพ่อพันธุ์เธอเดียวติดนะคะนี่คือติดเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าสิติดหลังจากหมูแดงฝั่งนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะขายเบิ่งหมูแดงฝั่งนั้นนะคะว่า เพิ่นรอคลอดแล้วอาการมันสิเป็นจังไดอันนี้ก็รอคลอดค่ะแต่ว่าคลอดหลังฝั่งนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งฝั่งนั้นค่ะ กินก่อนมันบ่สุก นะคะอันนี้คือ เบิ่งแม่พันธุ์ตัวนี้นี่คือรอคลอดแบบเต็มที่นะคะพร้อมสิคลอดแล้วนมนี่คือตั้ง นมตั้ง นมลงย่านลงแห้งนะคะ เบิ่งสังเกตเบิ่งกับหัวเพิ่นสิคลอดแล้วคือเพิ่นดูดหาหมองคลอด ดูดขี้ดินดูดหยังนะคะเตรียมพื้นที่คลอดให้ลูกเพิ่นแล้วนะคะ สังเกตจากนมนะคะ เห็นไหมคะเบิ่งนมเพิ่นนะคะ อันนี้คือหมูรอคลอดนะคะสังเกตง่ายคือนมสิลงตามแล้วก็เพิ่นสิดูดหาอัน ดูดขี้ดินหาหมองค่ะคลอดลูกนะคะ แต่มีเฟืองก็เอาเฟืองมาถิ่มแล้วก็เพิ่นก็สิดูดเฟืองนะคะ นี่ค่ะเห็นบ่คะนี่คลอดเพิ่นพร้อมสิคลอดเลยนะคะ อวัยวะเพศเพิ่นก็สิเริ่มสิคือจังสิขยายนะคะอันนี้หมูแดงตัวนี้ก็เป็นลูกของเพชรนี่ต้นเขา ของคอกหมูเฮาแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับตัววงหันที่เฮาเบิ่งมานะคะเพียงแต่ว่าตัวนี้นี่เพิ่นสมติดก่อนตัวนั้น ก็เลยสิคลอดก่อนนะคะ คอกหมูเฮาสิมีอยู่ นี่นะคะมีอยู่4คอกแม่นบ่1 2 3 4 6คอก คอกหมูเฮาสิมีอยู่6คอกนะคะเฮาสิแยกไว้แต่ละคอกแต่ละคอก อันนี้สิเป็นห้างให้อาหารค่ะก็เฮ็ดแบบบ้านๆนะคะ แบบบ้านๆเฮา สำหรับผู้ใดที่อยากเลี้ยงหมูเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักนะคะก็ทักมาได้ในช่อง YouTube ของเรานะคะ จังได้ก็ฝากกดติดตามช่องคู่บานนอกบ้านนานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงหมูบ้านๆแบบเฮานะคะผู้ใดสนใจทักมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ